ไอ้ตอนเขาไปทำกันไม่ได้ไปก็มันแกไปป่ะล่ะนั่นแหละพี่รองก็มีชื่อเด่นเนี่ยไม่รู้เขาเรื่องเขาแล้วโอ้ สมบัติแม่เขาอะ
ไม่มีกระปุไอ้นี่เขา ปุ ที่ตรงนี้ของใครของปูเหลิมหรือของยายเจ๊
มีเจ็ดเขา
อ๋อ ก็เขาก็บอกแล้วว่าเขาแบ่งคนละครึ่งไอ้ตรงนู้นให้ณรงค์ฝั่งนี้ให้จำหลัดไม่ใช่เหรอ
ตาย
ถุง
ใบก็แย่งกันเอง
เออ ขายจะแย่งกันเองโอ้ถ้าอย่างนั้นเขา <laughs>
มีเจ้าเขาอะ
อืม <laughs>
อันนั้นต้นอะไรลุง
นะ
คะน้าอะไรข้างหลังนั่นเหรอ
นะ
ทำไม
เนี่ย
ก็คะน้าเหรอ
นะ
อันลูกมันเขา
อันนี้เอาไปไล่เปล่า
ใช่
ไม่ไปอะเอาไปเถอะ
<laughs> ลองดูสิเปิดดูสิเขาอะไรไม่รู้ไง
เนี่ย เหล้าเลยใช่
ไม่รู้ว่าเล่าอะไรลองดูดิ เปิดดูเฉยๆยังไม่ให้กิน
ไม่กินไปเถอะ
ยิ้มนะยิ้ม <laughs> ให้ลุงกินแบบดี เอาไปให้ลุงขายลุงจะได้ตังค์มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ซื้อกับข้าว
อืม
เนาะลุงเนาะ
ขายขวดหลายร้อยเอามาซื้อค่ะเออมาจ่ายค่าน้ำได้สบาย เหล้าอะไรนะ เหล้า
ถ้ากินแป๊บเดียววันเดียวก็หมด เมาตื่นมาก็เหมือนเดิม
ตั้งโชว์ไว้
สุขภาพลดอีก
คนไม่กินเหล้าแดงคนกินเหล้าขาว
อะไร
รู้เหล้าอะไร มาให้มา นุกกรรมการ เดี๋ยวอันนี้ไปกิน